นั่นยังไงคุณลุงเราไปหาคุณลุงกันเถอะ
อ้าวเป็นยังไงเด็กๆไปไหนกันมากินอาหารเช้าแล้วหรือยังจะกินกับลุงไหม
คุณลุงมีแต่ผักเหรอคะมีอย่างอื่นให้ทานบ้างไหมคะ
เจ้านี่ไม่กินผักกันสิมาถึงบอกลุงกินแต่ผักทีเดียว
คุณลุงขาหนูว่านะคะสลัดผักของคุณลุงนี่หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะถ้าทางจะเป็นผักปลอดสารพิษด้วยใช่ไหมคะคุณลุง
คือไม่มีแมลงกินปลอดสารพิษตกค้าง แล้วก็มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะคือเขาปลูกในน้ำ ที่เขาเรียกว่าแบบไฮโดรโปนิกยังไงล่ะ
แล้วการปลูกในน้ำแบบไฮโดรโปนิกของคุณลุงนี่คืออะไรคะ
แววช่วยอธิบายให้น้องฟังหน่อยได้ไหม
โอ้ยหนูก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันค่ะคุณลุง
คือการปลูกพืชในน้ำแบบไฮโดรโปนิกส์เนี่ยนะ ถ้าไปอ่านในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเล่มที่ 27 เนี่ยนะ บอกไว้เนี่ยดูรูปเนี่ยก็น่าสนใจมากเลยเนี่ยนะ ไฮโดรโปนิกส์เนี่ยเป็นการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินแต่ให้ส่วนของรากของพืชแช่อยู่ในสารละลายธาตุอาหารของพืชส่วนลำต้นและใบจะอยู่เหนือระดับสารละลายโดยมีวัสดุที่เหมาะสมพยุงไว้วิธีนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการปลูกผักประเภทกินใบเช่นผักสลัดต่างๆผักคะน้าปวยเล้งเป็นต้นพอดีลุงเนี่ยเก็บมาให้ดูเลยเนี่ย
คุณลุงคะทำไมต้องมีการปลูกพืชในน้ำด้วยทั้งที่ดินบ้านเราก็มีถมเทอะค่ะ
อ๋อ นั่นก็เพราะว่าผืนดินบางแห่งเนี่ยไม่เหมาะกับการปลูกพืช มันอาจจะเป็นดินเปรี้ยวดินเค็มหรือว่าดินเป็นหินเป็นทราย แล้วหนูรู้ไหมว่าการปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกเนี่ยนะ ยังเป็นการประหยัดทั้งน้ำและปุ๋ยด้วย เพราะว่าจะไม่สูญเสียจากการไหลทิ้ง และยังสามารถนำกลับมาใช้ได้อย่างคุ้มค่าทีเดียวแหละ
ค่ะ ก็ไฮโดรโปนิกนี่ก็มีประโยชน์ดีนะคะแต่ยังไงหนูก็ไม่อยากทานผักอยู่ดี
อ้าวก็เรามันเป็นได้อย่างนี้นะคือผักที่ได้จากการปลูกด้วยวิธีนี้นะจะให้คุณประโยชน์สูง เพราะเขาสามารถดูดซึมธาตุอาหารได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ยังสดสะอาดปลอดภัย ไม่มีสารพิษตกค้างอีกด้วยเพราะเราควบคุมมันได้ยังไง หลานสองคนจะทดลองปลูกเองที่บ้านบ้างก็ได้นะ
จริงๆเหรอคะคุณลุง
ใช่ แค่เราใช้กระบะที่มีฝาสักใบหนึ่งนะเจาะรูกลมๆที่ฝาให้พอเหมาะสำหรับวางต้นไม้ใช้ฟองน้ำห่อหุ้มโคนต้นมีน้ำสะอาดแล้วก็มีสารละลายธาตุอาหารที่พืชต้องการและสุดท้ายต้องไม่ลืมเติมออกซิเจนลงไปด้วยนะคล้ายๆออกซิเจนที่เติมในตู้ปลาอย่างนั้นน่ะเท่านั้นเพียงไม่กี่วันเราก็จะได้ทานผักสดฝีมือที่เราปลูกเองยังไงล่ะ
ก็น่าสนุกเหมือนกันนะคะพี่แวว
อืม ใช่ แล้วถ้าเกิดเราอยากรู้เรื่องไฮโดรโพนิกมากกว่านี้ก็สามารถอ่านได้ในหนังสือเล่มนี้ใช่ไหมคะคุณลุง
ถูกต้อง ถ้างั้นเรามากินผัก ฝีมือ ที่ลุงเนี่ยปลูกเองเลยเนี่ยลองดูที่ว่าสลัดวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
คุณลุงปลูกเองจริงเหรอคะ
อืม อร่อยจริงๆด้วยค่ะคุณลุง
นั่นสิเห็นไหม
<laughs>